สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Facebook นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนชื่อกันนะคะ อ่าขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Facebook เลยนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น iPhone เขาก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ให้คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ให้เลื่อนลงมานะคะ มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาที่การตั้งค่านะคะ ในส่วนของการตั้งค่าบัญชีใช่ไหมคะ เราจะเห็นตรงนี้ข้อมูลส่วนตัว ให้เราคลิกตรงนี้ค่ะ อ่า มาถึงหน้านี้เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ ชื่อ เราก็มาคลิกตรงนี้เลยค่ะ มาถึงหน้าการเปลี่ยนชื่อใช่ไหมคะ ในส่วนนี้เราจะมาเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ถ้าของเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสีเทา ก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่าได้มีการเปลี่ยนชื่อไปแล้วตอนนั้นนะคะ ก็คือเราจะต้องรอให้ระบบ Facebook อะค่ะ ประมาณ หกสิบ วันเราถึงจะเปลี่ยนได้ใหม่อีกครั้ง หรือว่าเพื่อนๆบางคนนะคะที่ส่งยืนยันตัวตน ว่าต้องการใช้ชื่อตรงนี้ค่ะ กับระบบ Facebook ไปก็จะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้อีกอะค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนชื่อกันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เปลี่ยนได้ ตรงนี้สามารถใส่ได้หมดเลยค่ะ จะเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ภาษาอังกฤษเหมือนเดิมก็ได้ เดี๋ยวปุ้ยจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็นามสกุลก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะ อ่า เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ ระบบจะบอกว่าโปรดทราบ หากคุณเปลี่ยนชื่อของคุณบน Facebook คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้อีกเป็นเวลา หกสิบ วัน เนี่ยค่ะ จะเป็นขั้นตอนแล้วก็เงื่อนไขของเขาค่ะ ว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนชื่อตรงนี้อีก เราต้องรออีก หกสิบ วันนะคะ ถึงจะเปลี่ยนได้ ต่อมาก็ให้เรามาคลิกตรงนี้นะคะ ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงค่ะ อ่า ระบบเขาก็จะมีตัวเลือกมาให้เราใช่ไหมคะว่าเราต้องการจะใช้ชื่อปรางอยู่ดี หรือว่าอยู่ดีปรางนะคะ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ได้ ปุ้ยจะใช้เป็นตัวแรกที่ตั้ง ต่อมาก็คือให้เรามาใส่รหัสตรงนี้นะคะ เป็นรหัสผ่าน Facebook ของเรานะคะ แล้วก็มาเลือกที่บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะเห็นว่าระบบก็จะมีตัวอย่างชื่อใหม่ของเราใช่ไหมคะตรงนี้ แล้วก็ให้เรา back กลับไปนะคะ ออกไปที่หน้าหลักเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเรานะคะ ว่าเขาเปลี่ยนชื่อให้เราหรือยัง อาจจะเห็นว่าระบบเขาเปลี่ยนชื่อให้เราแล้ว เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนชื่อ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ